โอเคเรามาต่อเลยดีกว่า ไอตานี้เราจะเอาฮานะ ไม่เอาเครียดแล้ว ไปเจอผีวิ่งไล่ผีอะ ดีเลยไหมเหรอ แรง20ทุกคน ไปตายแล้ว ผีหายตัวด้วย อันนี้ผมจะบอกเพื่อคนไม่รู้นะ ทุกครั้งก่อนที่ว่ามันจะมีให้กดอ่ะมันจะมีเสียงอยู่เสียงอ่ะคอยฟังดูอ่ะ เสียงแบบเนี้ย <laughs> มี3คนวะ ลากกันด้วย โทษทีเพื่อน นอนไปแล้ว แดกดินตรงหน้ากูเลยนี่ว่ะ โดนเชี่ยอะไรวะเนี่ย ไปเพื่อน นอนก่อนเพื่อน เฮ้ยผีไปไหนวะ พี่ควายลูกมันกวนตีนวะเนี่ย เฮ้ยไปกวนตีนมันหน่อยวะ ไอ้เหี้ยบัสไอ้สัส มันไม่ยอมไปไหนเลยอะ ไม่มองกูด้วยอะ มึงก็อยู่กันไปแล้วกัน เอาจริงดิพี่บักไอ้เหี้ย ผีบักผีบัก อุ้ยอุ้ยดูดูดู ผีบักไอ้เหี้ย โอ้โชว์พาวโชว์พาว เออเออเออโชว์พาว อุ้ยอ่อนอ่อนอ่อน อ่อน ไอ้เหี้ยคลิปนี้ฮาว่ะว่าทำไมแม่งไม่ไล่เลย มันดุเว้ยมันดุ เน่อ่ะให้ตีจริง โบะโอ๊ยไม่โดน ใส่เยอะเว้ย
เอาว่าไงสายย่อ
อุ้ยอุ้ยไม่โดนน้อง อุ้ย โอ้มันตีไม่โดนหรอกวะอ่ะ ตีดิอุ้ยโดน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 
อาเตเออซ่อมต่อซ่อม มึงจำไว้นะอย่ามาตรงนี้น้องอาเตเอออ่ะซ่อมต่อ พี่บักไอ้ยะพี่บักเออนะจ๊ะ นะเออเอามาซ่อมให้ รู้สึกอยากโดนพี่ตี แต่แต้มเยอะอยู่นะจะเต็มแล้วเอาให้เต็มก่อน เต็มแล้วเตะแน่ฉลาดมึงโง่ใช่ให้กูเก็บแต้มเนี่ยรู้มึงก็ได้วะ ไปดิไปดิเออไปเออไปดิ ไปตีต่อ เออมากูซ่อมให้ เดี๋ยวไปมั่งยา เตะดิไอ้เหี้ยฉลาดไม่เตะ
ป่ะเราเต็มแล้วป่ะ ไปกัน ไปไป มาหาไปบอกนะเมื่อกี้มึงหลงอ่ะ ฮัลโหล bye bye เต็มเต็มครับพี่น้อง ดูพี่สกอร์เท่าไหร่วะ ฮัลโหล13ตายแล้ว สกอร์ตกไอ้น้อง